สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่channel คนหลงเบ็ดนะครับกับผมเอกคนหลงเบ็ดแล้วก็ข้างหลังนี่นะครับพี่พรชัยของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมายอะไรนะ
เอ่อบางสองร้อยครับพี่
คลองบางสองร้อยนะครับในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่นี่ก็เคยมาตกกันบ้างแล้วแหละก็ได้พอจะได้ปลาไปบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้จะแห้วหรือไม่แห้วก็ ให้ท่านผู้ดูท่านผู้ชมทุกท่านนะครับร่วมเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ดูผลงานในคลิปด้วยกันนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กับ คนหลงเบ็ดนะครับไป
ลุย
ตอนนี้ก็ ลงไปแล้วนะครับห้าคันที่เหลือพรพี่พรชัยของเรากำลังลงต่อนะครับ มาลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจในคลิปแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลากลับหรือเปล่านะครับ ไปทำกับข้าวทำอะไรกินนะครับ มาแล้วมาแล้ว ต้องเข้าแล้ว ถูกว่ะ acting acting เวอร์
เออกินดาวมณีนี่แน่นอน ตัวที่หนึ่งมาแล้วครับ
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยให้เห็นตัวหน่อย เดินอีกเดิน เออ ลากแกรกเลยแกรกเลยครับพี่พรชัยของเรา
ตักเลยนะพี่นะ
มึงตักอ่ะ เอาวะ
อันนี้แต้มที่สามนะครับ
กระมังกระมังโอ้
ใช้ตัว ขนาดนี้เลยนะครับพี่
ใบเบลอเลย อ่า แรมแรมแรม โอเค ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแล้ว นักประดาน้ำ
กำมังกำมา ยังอยู่
ต้องอยู่ดิ
อยู่บ้าง
อยู่ มาแล้วมาแล้วเว้ยทำงานนะเว้ย
แซงใช่ไหม
แซงแล้ว
ตัวใหญ่เปล่า
สามโล มาแล้ว มาแล้วเว้ยตามมาแล้วนะ มาแล้วครับกำมังกำมัง เฮ้ยใช่เราใช่เราเฮ้ยเฮ้ย ยังไง ดึงไปหน้าๆหน่อยเดี๋ยวกล้อง ตัวเปล่า
บอกนะว่าหางแดง
แดง เฮ้ย
ดูตัวดิ
โอ้โหโชว์โชว์โชว์กล้องด้วย โอ้
ได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ
ว้า เฮ้ยเฮ้ย อะไรเหรอ
อย่างเนี้ย
ใจเปล่าใจเปล่า ใจเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว
อุ้ย
เร็วเร็วเร็วตัวใหญ่ ฮะ ใช้ได้เลยเนี่ยไอ้ดิ้นอยู่เนี่ย
ไม่ได้เลย อยู่ในกล้อง
วนเอาที่ตักมาดิ วนหยิบที่ตักให้หน่อย
ได้ได้ได้
อุ้ยอุ้ยหลุดว่ะโอ
โอ้
้
ย
ตัวมันเลอะเลย ไอ้เหี้ย ไซส์เดียวกันเลยเนี่ย
เออ
ฮะ
สายเดียวกันแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้มันตะเพียน
เออตะเพียนที่ตะเพียน
ไอ้ห่าเอ้ย
นี่
โอ้โหหลุดตัวมันเลอะหลุดยังใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โห กินพบกินพร้อมๆกันเลยเมื่อกี้เมื่อกี้
หลุดใหญ่เลย
ของพร พรชัยจะมาถึงฝั่งอยู่แล้วหลุดไปก่อน
มัวแต่ที่ตักนี่แหละหา
อ่า มาอีกแล้ว
เจ้าขึ้นมา
มัวกับที่ตักเนี่ยไปเอาเอามากล่องให้นะครับ อีกนี่มาดูนี่
อะไร
เนี่ย
เบ็ดง้างเหรอ
โดนเก็ด
เกล็ดติดมาเหรอ
อ้อ
อ๋อโดนเกล็ดมาเหรอ
ดูดิ ดูตัวด้วยครับมันไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ยเนี่ย
เออว่ะเฮ้ย
เนี่ย
ใหญ่เลยนะ
เนี่ย
เฮ้ย
อยู่หรือเปล่าวะ ก็อยู่อ่ะอะไรวะ ตัวเล็กวะ อยู่หรือเปล่าเนี่ย อยู่หรือเปล่าวะ ไม่อยู่อ่ะ อยู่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  โอ้ยใช่ใช่นี้
เฮ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง เออ
ได้อีกตัวเลยครับถ้าไม่หลุดเยอะเลย
ใหญ่เปล่า
ทางมา
ยังไงยังไง มีไซส์เปล่า
อะไรวิ่งอยู่นู่นน่ะ
มีไซส์เปล่า
นี่วิ่งอยู่นู่นน่ะ
มาแล้วพรชัยมาอีกแล้ว
เอกมาตักฝั่งนี้
ไม่ตักไม่ตัก งัดขึ้นมา
นี่มาตักหน่อย
มือไม่ว่าง ตักเอง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหน
เนี่ยดูติ นู่นน่ะ
ซูมซูม ลูกปลา
ปลาได้ไงนู่นน่ะ ตะเพียนเห็นตะเพียนไหมน่ะ
งัดขึ้นมา
เอามามาไปก่อนอุ้ยรู้เดี๋ยวจะหลุด เอก อุ้ย
โอ้
ไม่หลุดหรอก
สายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่อีกแล้วผลงานพรชัยอีกแล้วนะครับ อ่ะลงกระชัง อ๋อ ฮอตนะวันนี้ top form วันนี้พรชัย top form
จะเปลี่ยนเป็นจินดามานี่ ฮะ
มาอีกแล้วพรชัยได้อีกแล้ว top form อ่ะ มาอีกแล้วครับ
เฮ้ย ตัวอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห
เฮีย
มีแต่เหยื่อ
โอ้ตัวหลุดอีกแล้วนี่
สำหรับวันนี้นะครับผมเอกคนหลงเบ็ดแล้วก็พรชัยนะครับคนหลงเบ็ดของเราวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังรับดูกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ ฝากติดตามด้วยคลิปต่อไปจะไปตกกันที่ไหนก็นะครับเจอกันแล้วกันนะครับไป ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับมีคลิปแถมนะครับ รับชมกันได้เลย
เนี่ยนะคะ
ตัวใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่เลยอันนี้ใหญ่เลยนะ
พี่เอก
อุ้ยคันนู้นด้วยวะ เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ก่อน
โอ้ขึ้นน้ำแล้วพี่เอก
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
เบาๆเบา
ใจเย็นนะ
พี่เอก
ระวังเหยียบคันนี้
ๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใหญ่อ่ะ
อ่ามามา
ใจเย็นๆมาเลยมาเลย
ลากมาลากมาทางนี้เอามาทางนี้ได้
อีกลงไปอีกลงไปอีก
เอามาให้ได้เอามาให้ได้
เอามาเอามา
โอ้ย โอ้สู้อ่ะมันสู้อ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ถ้าหลุดนี้พรชัยมันจะร้องอ่ะ
อืม
เอามาให้ได้เอามาให้ได้
มามา
เฮ้ยมันเกี่ยวมันเกี่ยวคันอีกคันหนึ่งด้วย
โอ้ย อ่ะ อ่ะ
เอกเอานี่ออกเอานี่ออกเอานี่ออกเอาตัวนี้ออก ตัวใหญ่มันตัวใหญ่มาก อ้วนนะวอม
พี่โทษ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 
ถ่ายอยู่นะ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้โอ้โหขึ้นน้ำ เอาไว้อยู่ไว้อยู่ มันจะไปทางไหนวะ มึง
โอ้ยคุณพรชัย
มันสู้อย่างเงี้ยพี่เอก
สู้อยู่เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆได้นะได้นะ
เออต้องได้นะตัวนี้ต้องได้นะ ตัวนี้ต้องได้นะ โอ้ยโอ้
พี่ศพพี่ศพ
โหใหญ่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  ไหนวะ
มาพี่มา
ใหญ่ใหญ่
มามามา
ไหนวะไหนวะ
เอกตักเลย
มันไม่ถึงไม่ถึงเอา
ยังยังไม่เห็นมาดาวอีก
โอ้
เอกพี่เอกพี่ลอยแล้วลอยแล้ว
เดี๋ยวยัง
ไปเลย ไปเลย
ไอ้
โอ้ย
โอ้ย เป็นโลเป็นโล
โอ้โห
เดี๋ยวส่งคลิปมาด้วยนะจะได้เอาลงอุ้ย
โอ้ย
ระวังโดนหัวแล้ว
คุณพรชัยคุณพรชัย
โอ้ โลเป็นโล
ศพมาสักทีมึงเอ้ย
โอ้ใหญ่เลย โชว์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 
ไอ้ยา
ได้อยู่เดี๋ยวหนูส่งไปให้ในเฟซนะพี่
เออส่งมาเลย คือ อันนี้คือสรุปคลิปของสรุปคลิปอีกทีนึงหลังจากที่ปิดกล้องไปเพราะแบตหมดนะครับ ก็ได้ปลามาหลายตัวนะครับตอนนี้ก็กลับแล้วประมาณห้าโมงเย็นเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าได้ปลาอะไรบ้างมีได้ยี่สกมาเพิ่มแล้วก็ปลากามาเพิ่มกระมังตะเพียนนะไปดูกันครับว่ามีอะไร โอ้ ไป ใกล้ๆเลย นี่ของพรชัย โอ้หลุดแล้ว พรชัยเด็กโง่เลยว่ะ
เฮ้ย ฟังเบา
ไปดัดคืนแล้วกัน หนักเกินอ่ะ นี่ครับนี่ของพรชัยนะครับกระชังนี้โอ้โหมีทั้งยี่สกไซส์เป็นโลเลยครับ นี่ครับ หมายบางสองร้อยนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับนี่ ของผมมีปลากา เพิ่มมาสองตัวนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามครับกดกระดิ่ง subscribe แจ้งเตือนนะครับเพื่อไปคลิปใหม่ๆนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ รวมกัน นี่ครับ ผลงานปลาของเราวันนี้ ยี่สกปลากากระมังตะเพียน